สวัสดีครับ ผมจะมาขายรหัสเกม XSHOT นะครับ ปืนทั้งหมดจะมีทั้งหมด
ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เบญจ
2 หน้านะครับ HK ตัวใหม่ผมก็มี
ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยได้โชว์การขับรถเมล์ด้วยตัวเองในวันนี้นะคะหลังจากที่ลงพื้นที่หาเสียงกับข้าราชการของกรุงเทพมหานคร
สไลด์ทอง 60 วันพกนะครับ ระเบิดบอล อะไรมีหมดเลย นี่คัมภีร์ก็มี เหลือแต่บาเลตหมดอายุแล้วนะครับ
ที่ท่าว่าการกรุงเทพมหานครหรือ
ปืน 2 หน้า
2โดยระบุว่าที่ทำเนียบข้าราชการเพื่อต้องการคำแนะนำเพราะข้าราชการถือเป็นแรงสำคัญที่จะทำงานให้สำเร็จได้
พกหน้าเดียวนะครับสกอร์มี 3 มีสกอร์มีหน้าเดียวแต่มันเต็ม ต้องลบออกบางทีละปืนนะครับ ปืนกากๆลบออกนะครับ
พร้อมยืนยันว่าขณะนี้มีนโยบายขับเคลื่อนการบริการประชาชน
ชุดประมาณ 4-5 ชุด
24 ชั่วโมง
ปีกประมาณ 6-7 อันนะครับมีแอเบิร์ตแองกี้เบิร์ดด้วยมีท่าเต้นเยอะมาก
และมีชาวบ้านลงหมายเลขครบ 2,020 ชุมชนค่ะ นี่นะคะก็โชว์ลีลาขับรถเมล์
สเปรย์ถุงมือนะครับ
นะคะ ขณะเดียวกันก็ยังมีการย้ำว่าจะผลักดันนโยบายด้านขนส่งมวลชนให้ประชาชนขึ้นรถเมล์ฟรีตลอดสาย
ส่วนที่เหลือก็ไม่มีแล้วล่ะแค่ของผสม ก็เลเวล
ส่วนรถปรับอากาศจะเก็บ 10 บาท
แบบ 88 นะครับ
ถ้าทำเองไม่ได้ก็พร้อมจะของงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาล
หัวหน้าแคมแบบวินเนอร์ มีอะไรก็คุยได้ครับ
รวมถึงเช่าที่จอดรถของห้างสรรพสินค้าต่างๆ
จะมีเขาเรียกว่า
เพื่อให้แท็กซี่ได้จอดนะคะ เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเอาหน้านั่งรถเมล์สายนี้ให้รถติด
Facebook นะครับสนใจ ซื้อ Facebook เอ้ย สนใจ Facebook ได้นะครับ แอดมาที่ Facebook ของผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้อีกทีหนึ่ง ประวัติใช้โปรคือ0ครับ ไม่เคยใช้โปรแม้แต่ครั้งเดียว นี่ครับชื่อ Facebook ผม ราคานะครับ 1,500 ทู ถ้าคุณซื้อเร็วคุณจะได้ของนานกว่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ